สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสนามพระเครื่อง แหล่งรวมข้อมูลแบบเจาะลึกพระเกจิคณาจารย์ทั่วไทย คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปพูดคุยเรื่องเหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้กันครับ ว่าบล็อกไหนแพงที่สุด ราคาค่านิยมเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ ก่อนรับชมขอฝากทุกท่านกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับ เพียงหนึ่งการกดติดตามจากท่าน เท่ากับ 1,000 กำลังใจสำหรับเราครับ และจะช่วยให้ทีมงานของเรามีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ ต่อไปครับ ขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริงครับ เอาละครับ ไปรับชมกันเลยครับ
เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงกะไหล่ทอง บล็อกหน้าผาก2เส้น ประคตข้างเดียว ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทครับเหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงกะไหล่ทอง บล็อกคางจุด ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทครับเหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงกะไหล่เงิน บล็อกคางจุด ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 28,000 ถึง 35,000 บาทครับเหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงกะไหล่ทอง บล็อกเงินลงยา ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 35,000 บาทครับเหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงกะไหล่ทอง บล็อกตื้น แขนขีด ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 35,000 ถึง 45,000 บาทครับ
เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกหน้ากรรมการ ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 65,000 บาทครับเหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกประสบการณ์ 2 จุด ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 80,000 บาทครับ เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อก ประสบการณ์ หลังผด ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทครับ
เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกลึกซุ้มหนาม ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทครับ
เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อก 2 จุด ประคตเต็ม ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 70,000 บาทครับ
เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกลึกคางจุด พอพานขีด ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทครับ
เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกพอผานขีด 6 ชาย ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทครับ
เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกหน้าผาก2เส้น ประคตข้างเดียว ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 40,000 บาทครับ เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดง บล็อก 3 ขีดใน ผดน้อย ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 50,000 บาทครับ
เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อก 2 จุด ประคตข้างเดียว ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 80,000 บาทครับ
เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกลึกไม่มีจุด ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทครับ เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกเงินลงยา ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทครับ เหรียญเสมารุ่น 3 เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกแขนขีด ค่านิยมในวงการสะสมของเหรียญรุ่นนี้ อยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทครับ
ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ